อาจารย์เรนนี่ ช่องส่องผี คัมแบ็ก ทักอดีตชาติ โกโก้อารยะเคยเป็นเมียชาละวัน อาจารย์เรนนี่ช่องส่องผี กลับมาแล้ว และกลายเป็นไวรัสในโลกออนไลน์ พร้อมสร้างความฮือฮาเผยอดีตชาติ โกโก้อารยะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 เคยเป็นเมียชาละวัน เห็นวิญญาณหัวตะเข้ นับว่าเป็นกระแสอีกพูดถึงอีกครั้ง เมื่อทางด้านรายการ The Real Ghost ช่องส่องผี ออกอากาศเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 โดยนำอาจารย์เรนนี่และบ๊วยเศรษฐวุฒิ ซึ่งมีแขกรับเชิญคือโกโก้อารยะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 ได้เดินทางไปที่จังหวัดพิจิตร เพื่อพิสูจน์ตำนานจระเข้ชาละวัน โดยอาจารย์เรนนี่ก็ทำให้หลายคนฮือฮา หลังจากได้มีการทักแขกรับเชิญโกโก้อารยะ โดยอาจารย์เรนนี่ได้เผยว่า ตนเองมองเห็นวิญญาณที่มาปรากฏกาย ซึ่งมีร่างเป็นมนุษย์ แต่หัวเป็นจระเข้ และร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนคน มากมายหลายตน พร้อมทั้งบอกอีกว่าวันนี้ภรรยาของท่านชาละวัน ได้มาในวันนี้ด้วย ทางด้านโกโก้อารยะ ได้เล่าว่าก่อนที่จะตอบตกลงมารายการ ตนเองได้ฝันถึงจระเข้ด้วย ซึ่งตนเองก็เป็นคนกลัวจระเข้มาก แต่พอเจอจระเข้ในฝันกลับไม่กลัว และในฝันจระเข้ตัวใหญ่มาก และได้เล่าเรื่องความฝันให้ทางคุณแม่ฟัง อาจารย์เรนนี่ก็ได้บอกกับทางด้านโกโก้อารยะ มีบุญสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับท่านชาละวันโดยตรงอยู่แล้วด้วย อดีตนั้นเคยเป็นภรรยาของท่าน หรือเคยเป็นเมีย1ใน 7ของท่าน ทางด้านโกโก้ก็ได้ตั้งคำถามกับอาจารย์เรนนี่ต่อว่า ที่ฝัน เพราะอยากให้มาที่นี่ใช่หรือไม่ อาจารย์เรนนี่ ที่โกโก้ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักเลย ไม่สมหวังเลยก็เป็นเพราะ เป็นคนที่มองรูปกายเป็นหญิงสวย เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงที่ถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอด และเขาเป็นผู้หญิงที่ต้องต่อสู้ อะไรต่อมิอะไรมากมาย และมักมีคนมาอิจฉากลั่นแกล้งเธออยู่เสมอ เป็นเพราะตัวเองหนีความเป็นจริงของตนเองว่า ไม่อยากรู้หรือทราบอะไรแบบนี้ ในขณะที่เคยเป็นภพชาติกับท่านชาละวัน เมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และก็หนีไป บอกจะไม่กลับมาที่นี่อีก ด้วยความน้อยใจอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ก็เลยต้องกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาขอโทษขอขมากรรม ถ้าขอโทษขอขมากรรมเรียบร้อย เธอจะได้สมหวังกับสิ่งที่เธอต้องการตามมา